รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Natcha The Explorer
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Natcha The Explorer เช้าเช้าในวันพระอากาศดีแบบนี้น้องณัชชากับคุณแม่เฮียงได้มีโอกาสมาทำบุญตักบาตรไหว้พระขอพรทั้งยังได้ถวายสังฆทานอีกด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมสังเกตสังฆทานที่น้องณัชชาและคุณแม่นำไปถวายในตอนต้นนั้น จะพบว่ามีความแตกต่างกันอยู่นะครับ และคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าแท้จริงแล้วสิ่งของแต่ละอย่างที่อยู่ในชุดสังฆทานนั้น มีความหมายแฝงอยู่ด้วยนะครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้คุณแม่พามาทำบุญลูก
รู้สึกสบายใจมากเลยค่ะคุณแม่ คุณแม่คะแล้ว ทำไม พระไม่ออกมาเดินเหมือนปกติที่เราจะถวายล่ะคะ
เพราะวัดที่นี่นะคะณัชชาวัดตำหนักเหนือเนี่ย ปกติวันธรรมดาพระก็จะออกไปเดินบิณฑบาตตามปกติ แต่เผอิญวันนี้วันพระทางวัดก็รู้ว่าน่าจะมีคนเนี่ยมาที่วัดเยอะก็เลยวันนี้ไม่ออกบิณฑบาตเพื่อจะให้คนเนี่ยมารวมตัวกันที่ศาลานี่แหละลูก
ค่ะ
เราก็เลยได้ตักบาตรอีกรูปแบบนึงที่หนูไม่เคยเห็นใช่ไหมคะคือก็จะมีบาตรวางเอาไว้เยอะๆแล้วหนูก็ไปตักใส่แล้วก็เอาอาหารใส่ภาชนะที่วัดเตรียมไว้
ใช่ค่ะ คุณแม่คะหนูเห็นคุณแม่เตรียมสังฆทานมาด้วยแล้วทำไมคุณแม่เป็นอีกแบบหนึ่งหนูก็เป็นอีกแบบหนึ่งล่ะคะ
อ๋อสงสัยเหรอคะณัชชาคุณแม่รู้จัก คนหนึ่งจะรู้เรื่องทุกอย่างเกี่ยวกับสังฆภัณฑ์คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับไว้ถวายพระอะลูกเพราะคุณแม่ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันถ้างั้นไปพร้อมกันถามสองเรื่องเลยทั้งเรื่องบาตรแล้วก็เรื่องสังฆทาน
ค่ะ
ไปเลยค่ะลูก
แหมเจ้าหนูขี้สงสัยจังเลยนะครับน้องณัชชา ความหมายของสังฆทานคืออะไร เราควรจะมีอะไรอยู่ในชุดสังฆทานบ้าง แล้วดูเหมือนน้องณัชชาก็สนใจบาปไม่ใช่น้อยนะครับ เอาเป็นว่าตามคุณแม่ไปหาคำตอบกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านรุ่งเรืองพาณิชย์ สถานที่ที่เราจะมาหาคำตอบกันครับ
ไปณัชชาถึงแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่แนน
สวัสดีค่ะป้าแน
สวัสดีค่ะ
น
และนี่ก็คือพี่แนนและน้องยูอีครับ
สังฆทานคืออะไรเหรอคะ
อ๋อสังฆทานก็คือของที่เราเอาไว้สำหรับถวายพระเวลาเราไปทำบุญนะ
แล้วคุณแม่บอกว่ามีหลายรูปแบบมากเลยค่ะมีรูปแบบยังไงบ้างเหรอคะ
อ๋อค่ะสังฆทานถ้าเป็นสมัยก่อนที่เราเคยเห็นนะมันจะเป็นถังเขาใช้ถังแบบนี้แล้วก็เราอยากจะถวายอะไรเราก็หยิบไปเลยจะเอาเป็นรองเท้าจะเอาเป็นของใช้ของพระหรือจะเอาเป็นของที่เอาให้พระฉันได้แต่มีของสำคัญที่เป็นข้อเป็นหลักๆของการทำสังฆทานก็คือว่าข้อแรกก็คือจะต้องมีของที่เป็นเครื่องตัวแทนของเครื่องนุ่งห่มอีกอันนึงก็คือจะต้องมียาไม่ว่าจะเป็นยากล่องยาชุด
อย่างนี้ใช่ไหมคะยาชุดสามัญ
ใช่แล้วก็ต้องมีของพระฉันได้ซึ่งถ้าเกิดว่า ของครบอย่างนี้เราถึงเรียกว่าสังฆทานถ้าของไม่ครบเราเรียกไทยทาน
ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าแท้จริงแล้วการถวายสังฆทานนั้นคือการถวายปัจจัยวัตถุต่างๆที่จะเป็นประโยชน์แก่พระสงฆ์โดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นของใช้หรือภัตตาหารเท่านั้นนะครับแม้กระทั่งไม้กวาดที่ถวายเป็นการอุทิศให้แก่สงฆ์เพื่อประโยชน์แก่สงฆ์ก็จะเป็นสังฆทานได้เช่นกันนะครับว่าแต่เรื่องราวของบาตรที่น้องณัชชาไม่เคยเห็นภายในมาก่อนนั้นไม่รู้ว่าบาตรเองจะมีหลายแบบเหมือนสังฆทานหรือเปล่านะครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะเวลาเราไปใส่บาตรเนี่ยณัชชาก็จะเห็นบาตรที่ถูกหุ้มไว้ด้วยผ้าแล้วแต่วันนี้พอไปใส่บาตรอีกแบบนึงณัชชาเพิ่งเคยเห็นบาตรจริงๆก็เลย
ค่ะ
ก็เลยสงสัย
สงสัยว่าทำไมมีหลายแบบหรือเปล่า
ใช่บาตรพระมีหลายแบบนะคะ
ค่ะ
สมัยโบราณแล้วก็เป็นทุกวันนี้เนี่ยบาตรที่นิยมที่สุดก็จะเป็นบาตรแบบนี้เขาเรียกบาตรเหล็กค่ะแล้วก็สมัยใหม่ที่เขานิยมถวายกันดีขึ้นมาอย่างเช่นงานกฐินนะคะปีละครั้งเนี่ยเวลาถวายเขาจะถวายอย่างดีให้กับเจ้าอาวาสเพราะว่า บาตรแบบนี้เนี่ยจะแข็งแรงและดีต่อสุขภาพมากกว่าบาตรเหล็ก
อันนี้ทำจากอะไรคะ
เป็นสแตนเลสค่ะเนี่ยข้างในก็จะมีของเหมือนกัน
อ๋อสแตนเลสก็จะหนักกว่า
หนักกว่าค่ะแต่เนื้อก็จะดีกว่าหนากว่าแล้วก็ทน
หนักกว่า อันนี้ที่ลูกเห็นหรือเปล่า
ใช่ค่ะอันนี้
ใช่ไหมคะแบบนี้เนาะสมัยใหม่อันนี้คือแบบรุ่นใหม่แล้ว
ใช่ไหม ส่วน แบบรุ่นใหม่
อย่างที่พี่แนนบอกนะครับบาตรนั้นก็มีหลายรูปแบบด้วยกันซึ่งแต่โบราณบาตรจะทำจากเหล็กที่นำมาตีขึ้นรูปส่วนในปัจจุบันนั้นก็มีการพัฒนาและใช้เครื่องจักรในการปั๊มบาตรจากสแตนเลสนั่นเองครับ
แล้วทีนี้ณัชชารู้ไหมว่าแถวๆนี้มีชุมชนบ้านบาทด้วย
ชุมชนบ้านบาทแปลว่าอะไรล่ะคะ
เขาจะตีบาทกัน ในชุมชน
ตีบาทไม่เจ็บมือเหรอคะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะชา ตีบาตรเขาหมายถึงว่าทำบาตรโดยการอาจจะใช้อุปกรณ์เครื่องมือในการทำให้เป็นขึ้นรูปเป็นอย่างนี้นะชา
เช่นค้อน
คุณแม่คะ
ค่ะ
หนูฟังแล้วน่าสนุกมากเลยอะหนูอยากลองทำบาตรอะถ้าชาทำไม่ต้องไปซื้อไงคะคุณแม่
คือจะเลยจะทำเองว่างั้น
ค่ะ
ถ้างั้นต้องให้ยุอีพาไปแล้วแหละเพราะคุณแม่เคยอ่านเจอแต่ในหนังสือไม่เคยรู้เลยว่าแถวนี้บ้านชุมชนบ้านบาตรอยู่ตรงไหนอะแล้วคุณแม่รอที่นี่อยากรอดูผลงานที่ลูกตั้งใจทำอย่างสุดหัวใจ เราจะได้บุญอย่างเต็มที่ด้วยถูกไหมคะ
เดี๋ยวหนู ทำบาตรมาแล้วเดี๋ยวหนูกลับมานะคะ ไปกันเลย
เอาละครับและภารกิจของน้องณัชชาในวันนี้น้องณัชชาจะต้องไปเรียนรู้และลงมือทำบาตรตีมือที่เป็นกรรมวิธีแบบโบราณที่ชุมชนบ้านบาตรมีทั้งหมด8ขั้นตอนด้วยกันเพื่อจะนำบาตรที่ได้ไปถวายพระนั่นเองครับเอาละครับก่อนอื่นก็ต้องพากันเดินทางไปชุมชนบ้านบาตรซึ่งน้องยูอีก็จะเป็นผู้ร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ด้วยครับแหม เดินข้ามถนนให้ปลอดภัยก็ใช้ทางม้าลายและธงขอทางถือว่าทำถูกต้องแล้วครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะลุงรัน
สวัสดีค่ะ
และนี่ก็คือลุงฮิรันประธานชุมชนบ้านบาตรแห่งนี้นั่นเองครับ
อันนี้น้องมาจากไหนกัน
หนู ณัชชาแล้วอันนี้พี่
อยู่
ยุอีค่ะ
ยูอีค่ะ
ณัชชาก็อยากมาเรียนรู้ว่าบาตรเขาทำยังไงแล้วเขาตีบาตรยังไงอะค่ะ
อ๋อบาทเขาก็ทำเป็นขั้นตอนนะจะลองมาทำดูไหม
ลองค่ะ
ลงค่ะ
ได้มาเลยมา
โอ้โห มาถึงคุณลุงไม่พูดพร่ำทำเพลงพาเด็กๆไปลงมือทำบาตรกันเลยล่ะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง นี่แหละตีแบบนี้แหละนี่มาดู
อ๋อ ก่อนจะไปลงมือทำกันจริงๆลุงฮิรันให้ทดสอบการใช้ค้อนตีบาตรกันก่อนเป็นพื้นฐานนะครับซึ่งขั้นตอนที่ให้ทดสอบนี้เรียกว่าขั้นตอนการตีตะเข็บดูสีหน้าน้องณชานี่จริงจังมากๆเลยนะครับ
เราจะต้องผ่านการตีตะเข็บก่อน นะอันนี้ขั้นตอนพื้นฐานของคนทำบาตร
พื้นฐานนะคะถ้าตีอย่างนี้จะยากแล้วค่ะ
น้องยืดเอมาตีมา
ยุอีมา
มา
ลอง
เนี่ยขั้นตอนพื้นฐานนะจะต้องตีตะเข็บก่อน
ทำไมมันง่ายขนาดนี้เนี่ย
นะ
แหม น้องยูอีบอกว่าทำไมมันถึงง่ายขนาดนี้ตอนใช้ค้อนตีมองบาตรด้วยสิครับทำเอาทีมงานหวาดเสียวไปตามๆกัน
โอ๊ยแต่ตอนนี้มันหนักมือแล้ว
<laughs>
ระวังนิ้วนะ
นะรู้จักตี
แหมน้องยูอีเองก็ถึงกับหอบลิ้นห้อยเลยนะครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของการทำบาตรตีมือกันเลยดีกว่าครับเด็กๆขั้นตอนแรกของการทำบาตรก็คือการตีขอบนะครับแต่ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนของการทำบาตรตีมือนั้นต้องอาศัยความชำนาญและประสบการณ์อุปกรณ์ที่ใช้ก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อเด็กๆได้ดังนั้นต้องมีผู้ใหญ่คอยช่วยและน้องณชากับน้องยูอีก็เป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้และร่วมทำบาตรในครั้งนี้นั่นเองครับ
นะครับถูกต้องเลย โอเคแต่พอเราสร้างขอบขึ้นมาปุ๊บเราจะได้มาประกอบ กับตัวบาตรเขาเรียกการต่อบาตรเนี่ยการตีขอบ แต่ตีให้ได้ลักษณะวงกลม
โหต้องบานขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับพอเราบายเสร็จปุ๊บเราเอามาเข้าวง นี่เข้าวง นะครับ
เพียงขั้นตอนแรกของการทำบาตรตีมือนั้นก็ต้องใช้ความประณีตละเอียดอ่อนและความชำนาญเป็นอย่างมากนะครับซึ่งกว่าจะได้มาเป็นวงขอบบาตรอย่างที่เห็นบางทีใช้เวลากัน 2-3 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว
พอเรามาเข้าวงเราจะได้ขอบละ1อัน นะครับพอเราได้ขอบ1อันเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
เราก็ไปขั้นตอนที่2ขั้นตอนต่อบาตรขึ้นรูป
ค่ะ
นะเดี๋ยวเรา
ณัชชาอยากลองจังเลยค่ะ
ไปดูไปลองกันเลยนะการต่อบาตรขึ้นรูปขั้นตอนที่2นะไปตอนนี้มาถึงขั้นตอนที่2คือขั้นตอนต่อบาตรขึ้นรูป
ค่ะ
สำหรับขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนต่อบาตรขึ้นรูปซึ่งแผ่นเหล็กที่ลุงรันถืออยู่นี้ก็คือแผ่นเหล็กที่ถูกตัดออกมาเป็นชิ้นๆลักษณะคล้ายกลีบบัวจะมีทั้งหมด 4 ชิ้นด้วยกันนะครับและหากสังเกตจะพบว่ามีการตัดฟันไว้เป็นซี่ๆเพื่อให้เราดัดไปประกอบเข้ากับส่วนที่เรียกว่ากงต่อไปนั่นเองครับ
มาเดี๋ยวทำให้ดูตอนที่อ้าฟันนี่ดูยากมากเลยนะขนาดพี่ยังทำไม่ได้เลย
จริงๆแล้วนะมันดูง่ายนะแต่ว่าพอทำแล้วมันยากนะ
ยาก
ลองไปยุยลองอันนี้ลอง
ขึ้น
แล้วคุณลุงขาอันนี้เขาใช้อะไรตัดกันล่ะคะ
ใช้ตะไคร้จักฟัน เนี่ยตะไคร้ตัวเนี้ย จากฟัน
โอ้โห
เนี่ย
น้องยูอีถึงกับร้องโอ้โหเลยนะครับ ตะไคร่ที่ใช้จัดฟันนั้นมีขนาดใหญ่ เพื่อให้สามารถใช้ตัดเหล็กได้นั่นเองครับ
ตัวบาตร
หนูขอลองทำฟันได้ไหมคะ
นี่ยากมากเลยนะคะกว่าจะได้อันนึง
อันนี้มันยาก
ขอลองงานหน่อย
มันยาก
การทำบาตรตีมือที่ทำกันมาจากรุ่นสู่รุ่นเป็นเวลากว่า 200 ปี ที่ชุมชนบ้านบาตรแห่งนี้กำลังถูกถ่ายทอดสู่เด็กหญิง2คน ที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง ในการเรียนรู้และเป็นส่วนหนึ่งของการตีบาตรแต่เพียงแค่เริ่มต้นมันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ ช่วงหน้าสำหรับกระบวนการทำบาตรขั้นตอนที่เหลือจะเป็นอย่างไร สักครู่เดียวครับ